คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะรับแจ้งอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการ ลงโทษแล้วก็บวกโทษในคดีอาญานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในการดำเนินคดีอาญาต่างๆนะครับการ ลงโทษผู้กระทำความผิดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็จำเป็นถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าไม่มีการกำหนดโทษแล้วก็ลงโทษที่เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในสังคมคนที่กระทำความผิดเนี่ยก็อาจจะไปกระทำความผิดซ้ำๆซากๆนะครับเพราะว่าอาจจะไม่รับโทษหรือรับโทษไม่เหมาะสมกับความผิดที่กระทำไปนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยศาลก็จะเห็นว่าการกระทำที่ทำไปเนี่ยสมควรให้โอกาสในการที่จะกลับตัวกลับใจนะครับแต่บุคคลได้รับโอกาสเหล่านี้นะครับบางครั้งก็หวนกลับไปกระทำความผิดอีกซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับที่ว่า ในคดีเรื่องนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดคดีก่อนเนี่ยจำเลยเคยได้รับการรอการลงโทษมาแล้วมากระทำความผิดซ้ำนะครับการขอให้บวกโทษคดีก่อนนะครับที่รอไว้เนี่ยจะต้องทำภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่าชื่อนายเสือแล้วกันนะครับได้เคยกระทำความผิดอาญาเรื่องหนึ่งนะครับศาลในคดีนั้นเนี่ยก็ได้มีคำพิพากษา ให้ลงโทษจำคุกนายเสือเนี่ย6เดือนปรับ 15,000 บาทนะครับโดยให้รอการลงโทษจำคุกไว้เนี่ยนะครับ2ปีนะครับโดยตอนที่มีการพิพากษาคดีเรื่องที่ว่าเนี่ยนะครับก็ประมาณเดือนเมษายน 2554 นะครับ ปรากฏว่า ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณเดือนกรกฎาคม 2554 นะครับนายเสือก็ไปกระทำความผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในข้อหามีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งเมทแอมเฟตามีนแล้วก็จำหน่ายเมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า เกิดปัญหาคดีกระทำความผิดซ้ำขึ้นมาแต่ว่า กว่าที่จะมีการจับตัวในเสือได้แล้วก็มีการฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยนะครับพนักงานอัยการก็ยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยในปี 2563 นะครับโดยในการฟ้องเนี่ย พนักงานอัยการก็ได้ร้องขอให้บวกโทษในคดีก่อนเนี่ยมาบวกกับโทษในคดีนี้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของปัญหาในคดีเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการบวกโทษที่รอไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 58 ได้กำหนดไว้นะครับว่า ถ้าหากจำเลยเนี่ยมากระทำความผิดอีกนะครับภายในเวลาที่ศาลกำหนดไว้ในการรอการลงโทษนะครับ โดยที่ความผิดที่ว่านะครับไม่ใช่ความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับแล้วก็ในคดีหลังเนี่ยศาลจะพิพากษาลงโทษจำคุกนะครับ ก็ให้ศาลที่พิพากษาในคดีหลังเนี่ยนะครับบวกโทษที่รอไว้ในคดีก่อนนะครับเข้ากับโทษในคดีหลังด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่มาตรา 58 กำหนดไว้นะครับ ซึ่งพอกลับมาดู เรื่องราวแล้วก็ข้อเท็จจริงในคดีของนายเสือเนี่ยครับจะเห็นว่าตอนที่ทำความผิดครั้งแรกนะครับที่กำหนดโทษจำคุก 5-6 เดือนเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 2554 ถูกไหมฮะ คดีที่2นะครับที่นายเสือหวนกลับไปทำอีกเนี่ยเป็นเรื่องของเมทแอมเฟตามีน ก็ กระทำในเดือนกรกฎาคม 2554 งั้นเรียกได้ว่า คล้อยหลังไปจากคดีเรื่องแรกเนี่ยเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับนายเสือก็กลับมากระทำความผิดซ้ำซึ่งแน่นอนแล้วครับว่ามันยังอยู่ในช่วงระยะเวลาของการรอการลงโทษที่คดีแรกเนี่ยกำหนดไว้2ปีถูกไหมฮะแต่นี่ไม่กี่เดือนเองนะครับ งั้นมันก็เข้า เงื่อนไขตามที่มาตรา 58 กำหนดไว้ในเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็ยังมีต่อไปนะครับเพราะว่าแม้ว่าทำความผิดในคดีที่2เนี่ยแต่ปรากฏว่าจะจับตัวในเสือมาได้แล้วก็จนทั้งมีการฟ้องคดีต่อศาลเนี่ย มันปาเข้าไปในปี 2563 แล้วนะครับ ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของการบังคับโทษที่ว่านะครับ ซึ่งในเรื่องของการบังคับโทษเนี่ยมีมาตรา 98 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยกำหนดไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับว่า กรณีที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้วเนี่ยแล้วยังไม่มีการลงโทษนะครับถ้าไม่ได้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ สำหรับโทษแต่ละอัตราที่ศาลกำหนดไว้นะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงระยะเวลาการลงโทษนะครับจะลงโทษ บุคคลผู้นั้นอีกไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นโทษที่กำหนดไว้เนี่ยให้จำคุก ตั้งแต่1ปีลงมานะครับก็จะต้องได้ตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมาลงโทษ ภายใน5ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีก่อนนะครับ อันนี้คือหลักเกณฑ์ในการบังคับโทษตามมาตรา 98 ที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งในคดีเรื่องนี้นะครับ ปรากฏว่าโทษในคดีก่อนที่นายเสือต้องโทษก็คือ6เดือนถูกไหมฮะงั้นมันก็ถือว่าอยู่ใน1ปีละ งั้นก็เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา 98 ก็คือว่า มันต้องได้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมาดำเนินคดีเนี่ยภายใน5ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีก่อนด้วย ซึ่งพอไปดูข้อเท็จจริงนะครับคดีเดิมเนี่ยมันทำตั้งแต่ปี 2554 ถูกไหมฮะ ที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแต่ว่ากว่าจะได้ตัวมาฟ้องในคดีหลังเนี่ยมันปาเข้าไปปี 2563 นะครับก็เรียกได้ว่าเกินไป 6-7 ปีแล้วนะครับจาก 5 ปีที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้นผลก็เลยว่า ล่วงเลยระยะเวลาการบังคับโทษตามที่มาตรา 98 กำหนดไว้นะครับเพราะว่าแม้ว่าในคดีหลังเนี่ย เป็นการขอให้บวกโทษในคดีก่อนก็ตามนะครับแต่การบวกโทษในคดีก่อนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องของการบังคับโทษในลักษณะหนึ่งหรือวิธีการหนึ่งถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโทษในคดีก่อนศาลกำหนดไว้ก็จริง6เดือนแต่ยังไม่เคยมีการลงโทษตัวในเสือเลยนะครับการที่จะเอา6เดือนที่ว่ามาบังคับโทษเนี่ยนะครับก็ต้องกระทำภายในกำหนด5ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีก่อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้ครับคงพอสรุปได้ครับว่าในกรณีที่จะขอบวกโทษในคดีก่อนนะครับที่ศาลรอการลงโทษไว้นะครับ การได้ตัวจำเลยมาดำเนินคดีเพื่อขอให้บวกโทษเนี่ยจะต้องอยู่ภายในอายุความ ที่จะบังคับโทษ สำหรับโทษที่รอไว้ด้วยตามมาตรา 98 ที่ว่าหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวไปแล้วนะครับก็ย่อมไม่สามารถที่จะขอให้บวกโทษที่รอไว้ในคดีหลังได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1142/2565 ครับ ก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกด subscribe ติดตามไว้นะครับจะได้รับแจ้งเมื่อมีการอัปโหลดฎีกา ตอนใหม่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกา มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend